นี่ครับทุกคน กลางวันแสกๆครับเดี๋ยวจะจัดการเลยนี่เดี๋ยว นี่ดีไหม เดี๋ยวไปจัดการเลยครับนี่ ฝนตกฝนตกออกเลยครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับกำนันเสียงเหน่อครับวันนี้จะพามากินเมนูเด็ดครับมาพี่น้องทุกคนแซ่บๆครับ จะเป็นต้มอึ่งครับนี่ฝนตกเมื่อกี้นี่เอง จัดมาเลยนี่ทุ่งนาครับ สุดยอด วันนี้ บรรยากาศหลังฝนตกครับเรียบร้อยเลย มา อึ่งไข่แซ่บๆครับดูไข่ไข่เต็มท้องเลย อืมเดี๋ยว ชิมน้ำดูก่อน อืม สุดยอดนี่ดูไข่ ไข่เต็มท้องนะทะลักเลยนะทุกคน ร้อนๆเลย อืม อืม ไข่ เน้นๆเลย อืมอืม เนี่ย อืม ดูไข่ อืม โอ้ย ร้อนๆเลย มาแซ่บๆน้ำกันครับ อือหือ ไข่ก็จะมันมาก อืม ดู อืม สุดยอด อึ่งทั้งไข่ทั้งนั้นนะครับทุกคน ดูดิ อืม ดู ไข่เต็มท้องเลย ดู ไข่นะครับเนี่ย สุดยอด อันนี้ก็ต้มอึ่งไข่ครับทุกคนบรรยากาศทุ่งนาฝนเพิ่งตกกันใหม่ครับ แซ่บๆเลยวันนี้ สบายท้องเลย ฝากติดตามกันแล้วก็แชร์กด subscribe นะครับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย